เย้สวัสดีนะครับนะนะ ผมวิทย์โปรเจกต์นะครับผม แต่จะ มันเล่า เรื่องแปลกๆให้ฟังกัน โอเคว่าด้วยตะกร้อแล้วก็ตะขอนะครับ ตะขอแล้วก็ท็อปปิ้งก็คือเม็ดโฟมเนี่ยนะครับ อ่ามันจะมีเม็ดโฟมแบบ อันนี้ของเอ่อ หน้าอาร์มเม็ดโฟมหน้าอาร์มนะครับแล้วก็ เม็ดโฟมที่เล็กลงมาผมสั่งจากช้อปปิ้ง ตะขอก็ใช้เบอร์สิบแปดนะครับของโกดิวนะครับเบอร์สิบแปดของโกดิว ทุกวันนี้ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ตะกร้อประมาณนี้ชิ่งประมาณนี้ ทำไมต้องมี เอ่อ ตะกั่วนิดนึงผมว่า มันน่าจะช่วยให้น้ำหนักเหยื่อ ลงเร็วขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้ครับผมชอบใช้แบบนี้มากกว่าหรือ จะเป็นตะกร้อ ธรรมดาก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน เม็ดโฟมนะครับเวลาผมเกี่ยวเนี่ย อ่ะมาดูตอนผมเกี่ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง อย่างตะขอเนี่ยครับ เกี่ยวถ้า ถ้าผมเกี่ยวเข้าไปอย่างเงี้ย อ่ะ นานาคิดว่ายังไง ได้เหมือนกันนะครับ ก็โดนเหมือนกัน เกี่ยวอย่างนี้นะครับประมาณนี้โดนเหมือนกันครับ นี่นะครับ โดนเหมือนกันครับ แต่มันจะมีเม็ดโฟมที่เล็กกว่า นะครับ ตัวนี้ ปั๊บ เกี่ยวเข้าไป อ่ะนะนะคิดว่ายังไง นะครับ อ่า กับ การที่เรามัด มัดให้เม็ดโฟมอยู่ข้างนอกนะครับ ด้านอยู่ด้านนอกเนี่ย สามหลักเนี่ย มีข้อแตกต่างนะครับ มีข้อแตกต่างเลยนะ ผมบอกเลยนะมันมีข้อแตกต่าง แต่ขอเปล่าก็มีข้อแตกต่างนะครับ คุณต้องไล่ให้ถูก ในการตกปลาไม่ใช่ว่ามีแค่เฮ้ย ทำยังไงให้ เอ่อมีแค่ด้านเดียวนะครับไม่ใช่ มีหลายบ้านนะครับมีหลายด้านมีหลายมุม คุณจะไล่ยังไงให้ปลากินนะครับ แล้วก็วิธีสังเกตทุ่นของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปนะครับว่า สังเกตทุ่นยังไง เราค่อยไล่เป็นสเต็ปไปนะครับ